สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบัณฑิตบรรทุก EP 3 นะครับ ในวันนี้นะครับก็อยากจะมา ชี้เป้าให้กับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับปั๊มน้ำมันราคาถูกที่เราสามารถเติมเองได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเลือกเติมน้ำมันนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้นะว่าปั๊มน้ำมันที่ เราสามารถเติมได้ราคาถูกที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือบางจากแล้วก็ปตท.ส่วนปั๊มอื่นๆเนี่ยเชลเอสโซคาวเทคอะไรเงี้ยบางทีราคาน้ำมันมันจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะมี ปั๊มอีกประเภทหนึ่งครับที่เราสามารถเติมน้ำมันได้ถูกกว่านะครับ ก็คือปั๊มบางจากที่เราสามารถเติมน้ำมันเองได้นะครับ โดยที่ไม่มีเด็กปั๊มนะครับ ทีนี้แล้ววิธีการเติมทำยังไงนะครับ วิธีการเติมเนี่ย คือเราก็ขับรถไปตรงหัวจ่ายที่เราจะเติมน้ำมัน สมมุติเราเติมดีเซล B7 เราจะไปเติมที่ตู้ 4 นะครับ เราขับรถไปที่ตู้ 4 เสร็จแล้วเราก็ลงจากรถเดินไปที่เคาน์เตอร์ แจ้งเขาว่าจะเติมน้ำมันดีเซล B7 ตู้ 4 ราคา 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ชำระเงินแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกดน้ำมันให้กับเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินมาที่หัวจ่ายนะครับ เราก็ทำเหมือนเด็กปั๊มเลยครับ ยกหัวจ่ายขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำมันนะครับ กดไกมันเหมือนไกปืนนะครับ กดลงไปนะครับ ทีนี้บางครั้งถ้าน้ำมันไม่ออกเนี่ย เราอาจจะต้องไปยก ตรงที่แขวนหัวจ่ายนะครับ บางทีต้องยกขึ้นนะครับ แล้วก็ ถึงจะจ่ายน้ำมันได้นะครับ คือปั๊มเติมเองเนี่ยนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยมันถามว่าถูกกว่าเยอะไหมมันก็อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แค่ 30 สตางค์นะครับ อย่างผมเนี่ยเติมเต็มถังเนี่ย65 ลิตรนะครับ โดยประมาณเวลาน้ำมันผมกระพริบนะ 65 ลิตร ผมเติมเนี่ยก็จะใช้ น้ำมันประมาณ 2,100 บาทโดยประมาณนะครับ พอไปเติมปั๊มเติมเองเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเหลือ 2,050 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งส่วนต่างมันไม่ได้เยอะหรอกครับ เพียงแต่ว่า ในสายงานขนส่งนะครับ เราทำงานทุกวัน รถเราขับทุกวันนะครับ แล้วก็น้ำมันผมเนี่ยเต็มถังเนี่ย ผมวิ่งได้แค่ 3 วัน ดังนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราประหยัดต้นทุนตรงนี้ได้ แม้มันจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าในระยะยาวนะครับ มันจะช่วยค่าใช้จ่ายเราได้พอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ใกล้สถานที่ที่มีปั๊มเติมเองเนี่ย ผมว่าก็ ลองไปเติมดูก็ได้ครับ อย่างน้อยมันก็ประหยัดต้นทุนเราได้ระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาชี้เป้าให้กับเพื่อนๆครับว่าปั๊มเติมเองเนี่ยมันมีที่ไหนบ้างนะครับ จะมีอยู่ 27 แห่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีการเพิ่มมีการลดอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนไม่ตรงปั๊มบางปั๊มปิดไปแล้วนะครับ หรือว่าปั๊มบางปั๊มเนี่ยเขาไม่มีให้เติมเองแล้ว หรือว่ามีปั๊มเพิ่มใหม่เงี้ยก็สามารถแจ้งมาในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะ ชี้เป้าให้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนนะครับเข้ามาในกลุ่ม ของ Facebook นะครับ เพื่อมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกับประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของงานขับรถกระบะตู้ทึบหรือว่ารถประเภทอื่นๆหรือว่าใครมีความรู้เรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแชร์มาพูดคุยกันได้ในกลุ่มของผมนะครับในตามที่ผมได้แปะQR code ไว้ให้นะครับ หรือว่าจะกดลิงก์ที่ description ก็ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ปั๊มแรกนะครับจะอยู่ตรง ถนนพิบูลสงครามนะครับ อยู่ระหว่างซอยพิบูลสงคราม 9 กับซอยพิบูลสงคราม 11 นะครับ ปั๊มนี้ผมก็เติมประจำเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามาจากท่าน้ำนนท์นะครับ สมมติว่าท่าน้ำนนท์อยู่ข้างหลังเรานะครับ แล้วขับตรงมาอย่างเดียวเลยครับ ตรงมาจนถึงสี่แยก สี่แยกที่2นะครับ คือผ่านสี่แยกเลี่ยงเมืองแรกไปก่อนครับ แล้วไปถึงก่อนถึงสี่แยกที่2อ่ะ ตรงแถวโรงเรียนกาลันนะครับ มันจะมี ปั๊มบางจากอยู่ปั๊มหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเติมเองได้ อันนั้นคือปั๊มแรกนะครับ ปั๊มที่2นะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามซอยเรวดีนะครับ ซอยเรวดีนนทบุรีเนี่ยนะครับ ตรงสุดซอยที่ติดถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ตรงนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามซอยก็คือข้ามถนนไปครับ มันจะมีซอยเลี่ยงเมือง 13 อยู่นะครับ ซอยเลี่ยงเมือง 13 เนี่ยนะครับ จุดสังเกตหลักๆเลยจะมีป้ายโรงแรมลมฤดีนะครับ แล้วก็จะมี เซเว่นอยู่นะครับ เราเข้าไปที่ซอยนั้นเลยนะครับ ตรงไปเกือบสุดซอยเลยครับ ขวามือปั๊มอยู่ตรงนั้นนะครับ หรือ ถ้าใครไม่ได้มาทางนี้ เรามาจากแถวโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ ก็ จากหน้าโรงพยาบาลนะ เรากลับรถมานะครับ กลับรถมาแล้วก็ตรงมาเกือบสุดทางเลยครับ เลี้ยวเข้าซอยนนทบุรีซอย 6 นะครับ พอเข้าตรงซอยนั้นน่ะมันจะถึงปั๊มพอดีเลย ซึ่งซอยเลี่ยงเมือง 13 กับซอยนนทบุรีซอย 6 เนี่ยมันจะทะลุเชื่อมถึงกันนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นซอยเรวดี เขาจะเรียกว่าเป็นซอยเรวดีเก่า นะครับ ปั๊มที่3นะครับ จะอยู่ตรงถนนบางกรวยไซน้อยนะครับ บางจากถนนบางกรวยไซน้อย อันนี้ผมไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนนะ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมานะครับ เพื่อนๆใครอยู่แถวนั้นนะครับ ไปเติมมาแล้วก็มาแชร์กันได้นะครับ ปั๊มที่4ครับ อยู่ตรง ในซอยเทิดพระเกียรตินะครับ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลอนันต์พัฒนา2นะครับ เห็นว่าอยู่จังหวัดนนท์เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ อยู่ตรงไหนนะครับ ปั๊มที่5ครับ ปั๊มบางจากซอยพหลโยธิน 48 นะครับ ปั๊มที่6 ปั๊มบางจากซอยเพชรเกษม 56 อยู่ใกล้กับศูนย์โตโยต้าบางแค ปั๊มที่7นะครับ เป็นบางจากซอยโยธินพัฒนานะครับ ถนนคู่ขนานเอกมัยรามอินทราเข้าซอยโยธินพัฒนาไปเล็กน้อย ปั๊มที่8นะครับ ปั๊มบางจากซอยวิภาวดี 60 นะครับ อันนี้ วิ่งจากวิภาวดีขาเข้าซอยวิภาวดี 60เข้าไปประมาณ 600 เมตรนะครับ ปั๊มที่9นะครับ ปั๊มบางจากถนนพระราม 3 อยู่ใกล้สถานี MRT เหรอ หรือเขาเขียนว่า BRT นะผมไม่แน่ใจนะ ผมว่าน่าจะ MRT น่าจะเขียนผิดนะครับ ใกล้สถานีวัดดอกไม้ ปั๊มที่ 10 นะครับ ปั๊มบางจากเพิ่มสินนะครับ จะอยู่ในซอย ประชาสงเคราะห์ 27 นะครับ ใกล้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปั๊มที่ 11 นะครับ บางจากสุขุมวิท 101/1 เข้าซอยสุขุมวิท 101/1 ไปประมาณ 700 เมตร 12 ปั๊มบางจากสุขาภิบาล 1 อยู่ตรงถนนสุขาภิบาล 1 นวมินทร์ 13 ปั๊มบางจากเอกชัย อยู่บนถนนเอกชัย เลยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ไปประมาณ 600 เมตร 14 ปั๊มบางจากถนนพัฒนสัมพันธ์ จังหวัดปทุมธานี 15 ปั๊มบางจากหนามแดง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อยู่ในซอยหนามแดง เข้าจากถนนศรีนครินทร์ประมาณ 600 เมตร 16 ปั๊มบางจากวัดด่านสำโรง จังหวัดสมุทรปราการ อยู่ในซอย วัดด่านซอยสุขุมวิท 113 เข้าจากถนนศรีนครินทร์ประมาณ 2 กิโลครึ่ง 17 ปั๊มบางจากถนนทรงพล นครปฐม จังหวัดนครปฐม 18 ปั๊มบางจากถนนเอกชัยสมุทรสาคร อยู่เยื้องสถานี ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสมุทรสาคร 3 ประมาณ 600 เมตร 19 ปั๊มบางจากถนนบรมไตรโลกนาถ 2 จังหวัดพิษณุโลก 20 ปั๊มบางจากถนนเจริญเมืองเยื้องที่ทำการไปรษณีย์เชียงใหม่ประมาณ 300 เมตร 21 ปั๊มบางจากถนนลาดเชียงแสน จังหวัดเชียงใหม่ 22 ปั๊มบางจากถนนชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ จากแยก ถนนห้วยแก้วมาประมาณ 400 เมตร เยื้องโรงแรมเชียงใหม่ภูคำ 23 ปั๊มบางจากพญาเสือจังหวัดพิษณุโลก อยู่บนถนนพญาเสือ เยื้องโรงเรียนผดุงราษฎร์ก่อนถึงวัดอรัญญิก 24 ปั๊มบางจากถนนเหล่านาดี จังหวัดขอนแก่น ตรงข้ามสนามกีฬาขอนแก่นนะครับ 25 ปั๊มบางจากถนนมะลิวัน จังหวัดขอนแก่น เยื้องทางเข้าสนามบินขอนแก่นนะครับ และ 26 ปั๊มบางจากถนนเพชรเกษมหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ห่างจากที่ทำการอำเภอหาดใหญ่ประมาณ 400 เมตรนะครับ แล้วก็ 27 ที่ผมเคยไปเติมมาคือจะอยู่ตรง แถวถนนทางรถไฟสายเก่าสมุทรปราการนะครับ มีปั๊มหนึ่งแต่ว่าเหมือนผมเห็นล่าสุดเนี่ยเขาจะมีเด็กปั๊มแล้วนะ อันนี้ผม ไม่ได้เติมนานแล้วนะครับ ก็ลองไปสำรวจดูได้ โอเคครับ ก็นี่ก็คือทั้งหมดนะครับ ปั๊มบางจากเติมเองที่ผมนำข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็เราสามารถที่จะเติมน้ำมันเองเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนเราไปได้นะครับ ครั้งสองครั้งอาจจะไม่เห็นผล แต่ว่าถ้าเกิดเราเติมน้ำมันบ่อยๆเนี่ยครับ โดยเฉพาะสายรถกระบะตู้ทึบอย่างเราเนี่ยนะครับ ยิ่งเราใช้รถเยอะนะครับ เราเติมน้ำมันบ่อย เรายิ่งประหยัดต้นทุนได้ก็ยิ่งดีนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิด สะดวกนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยู่ใกล้กับปั๊มเติมเองเนี่ยผมว่าแวะไปเติมเอานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ไกลเราตีรถไปเติมบางทีอาจจะไม่คุ้มก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็สำหรับข้อมูลในวันนี้ที่นำมาฝากกันสำหรับรายการบัณฑิตบรรทุก EP3 นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการทำงานในสายงานของการขับรถไม่ว่ารถประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายนี้ครับเด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ